ผมเปียกนี่เหงื่อถูกไหมไม่ใช่หนูอาบน้ำสระผมค่ะทุกคน อันนี้อาบน้ำแล้วใช่ไหมใช่ค่ะถูกต้อง คือทุกคนเดี๋ยวนี้หนูอาบน้ำแล้วนะ แต่ก่อนก็อาบแต่ว่าอาบช้าหน่อยแต่ว่าตอนนี้หนูอาบเร็วมาก
ไม่ใช่คือไม่ใช่คือคือทุกคนต้องดีใจที่วันเนี้ยพี่ฟอสสระผมมาไลฟ์ทุกคน
เฮ้ยพี่สระผมตลอด
นี่เหม็นมากมากพี่ฟอสสระผมแล้วเหรอเนี่ย เออเนี่ยทุกคนหนูจะให้ฟังวันนี้ใช่ปะ
อะไร
วันนี้ตอนซ้อมเต้นอะคือแบบเขาก็จะแบบเอารองเท้ากันมาซ้อมแบบ แบบเพื่อแบบความความ
อะไรอ่ะ
ความเป๊ะอะเก็ตป่ะแล้วพี่ฟอก็ถามว่าเปรี้ยวไหม แบบใส่แล้วแบบเปรี้ยวไหมอะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าเปรี้ยวมากพี่ฟอก็ถามว่ารองเท้าเหรอบอกปากกลิ่นตัวพี่ฟอเปรี้ยวมากอันนี้ ไม่เอา เฮ้ยทุกคนขำไม่หน่อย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 
ปวดหัว
เฮ้ยขำเลยดิ
เห็นไหมไม่มีใครขำเลย
เฮ้ยทุกคนขำหน่อย
เห็นไหมไม่มีใครขำเลย
เฮ้ยขำเลยดิ
อุ้ยนี่ไงมีคนช่วยขำแล้วมีคนช่วยขำแล้ว
เออดีมาก
ขอบคุณนะคะที่สงสารเด็กตาดำๆเด็กที่ไม่มีทางไปอ่ะเด็กไม่มีหนทางนะจริง
ไหนๆเราก็เป็นเด็กหอมาวันนี้แล้วอยากรู้ว่าคำว่าเด็กหอที่พวกเราคิดอะมัน มันนิยามว่ายังไงคะเพื่อน
ครอบครัวค่ะ
น้ำตาจะไหล
อะไรมันจะจริงขนาดนั้น ปากเลยเลย
เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างต่างคนต่างอยู่ <laughs> เวลาเราต้องไปทำงานพร้อมกันเช่นวันนี้เป็นต้น
ก็ ไม่เรียกกันค่ะไม่เรียกกันใช่ค่ะ
ไม่เรียกกันใครลงก่อนลงฉันต้องลงก่อนฉันไม่เรียกใครทั้งนั้น
อืม ฉันไม่เรียกใคร ลงก่อนได้ก่อน
เป็นครอบครัวที่
แข่งกันลงก่อน
แต่ฉันว่าจะเป็นครอบครัวตอนที่เราหารค่ารถกลับบ้าน เราจะเป็นครอบครัวกันดีมากเราจะเฮ้ยกลับหอปะเธอเธอกลับหอไหมเธอ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ไม่มีใครกับหอโอ้ไม่กลับหอหรอ ไม่เป็นครอบครัวเลย
อ่ะแล้วทำไมเราถึงต้องตั้ง
ค่ะ
background เป็นอย่างนี้คะทำไมถึงต้องมีพระพุทธรูปอยู่ข้างพี่เป้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยพระพุทธรูปปันอย่ามาบูลลี่ประสาทพี่นะ
เหมือนมากหนูอยากนโมตัสสะ
ชอบลาม
นี่มันบ้านแอเรียลนะ
เลยอะ คุณบูลลี่
มันมีออร่าแสงบุญออกมาจาก
เห็นแล้วอยากนโมตัสสะ
รูปเธอ
หนูก็รู้ว่าเรามาธีมเดียวกันนะคะข้างหลังเนี่ย
ใช่อันนี้คือนัดกันแล้วนะคะ
อ่ะให้คนดูเดานะคะ
พูดเลยว่านี่คือนัดกันแล้ว
ใช่ ใช่ธีมวันนี้นะ
ทะเลเธอไม่มากับเพื่อนนะโมบายทะเลเธอ
เธอว่าใครแปลกในหกคนทะเลใครแปลก
เขาบอกเอาเก๋ๆฉันชอบแบบหาดที่มันเป็นแบบทรายสีดำอะไรอย่างงี้ไง
อืม
ไม่แต่เอาจริงๆถ้าดูภาพรวมทั้งหมดแล้วปันแปลกสุดนะ
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหมฉันก็กลืนกลืนกลืนไปกับเธอเหมือนกันแหละ
ก็เป็นสีส้มอ่ะ
ไม่เป้คนอื่นเขาอยู่กันบนบก
ฮะ
เธอ เธอไม่มีสิทธิ์ไปว่าคนอื่น
เออ
ลงไปแล้ว
ภาพปลอมมัน
เธอไปหยุด
แต่ฉันก็อยู่ทะเลเหมือนกันนะแต่ฉันแบบอยากอยู่ใต้ทะเลอ่ะ
อ๋อ
ไม่
มันน่าร้อนอ่ะเนาะ
ดูดูตรงจอรวมดิมันแบบปันมันโดดจากเพื่อนนะเว้ย
สีทองพี่กระโดดนะพี่เป้ทองอลามอยู่ด้านหลังคนเดียว
ทองอลามเด่นสุดใน
เหมือนสวรรค์กันนรกอะ
มีความของปันมีความร้อนเนี่ยมีความร้อน
ใช่มีความร้อนเออ พวกเราก็มาธีม Summer on the beach เออ
เออ
on the beach พี่เป้
On the beach
แจ บีชฉันอยู่ข้างล่าง
คือผมคิดว่าผู้ชายหลายๆคนน่าจะสงสัยเหมือนผมแหละครับว่าทำไมผู้หญิงเนี่ยเขาเข้าใจยากจังทำไมผู้หญิงถึงไม่พูดตรงๆ
เราคิดว่าผู้ชายต้องรู้สิ เราพูดแบบเนี้ยเราไม่ได้ไม่บอกนะพี่เรามีเลสไนในการบอกทางอ้อมแบบอ้อมอ้อมมากๆอะ แล้วถ้าสมมติเราบอกโอเค แต่หน้าอย่างเงี้ยโอเคเหรอแบบเราโอเค ไม่มันไม่โอเคพี่แต่ไม่มีใครเข้าใจเลยมันไม่โอเค
ถึงเวลาเสียงของฉันควรมีความหมาย
ประชดไงบางทีก็มีอารมณ์ประชดประชันมึงใช่สิอะไรอย่างเงี้ย ใช่สิ
เวลาที่เราใส่ไม้โทไปบนสระอีสอโซ่ก็จะเป็นเสียงที่สูงแล้วก็กระทบใจผู้ฟัง เวลาที่เราฟังเขาเนี่ยเราเป็นผู้ชายฟังผู้หญิงพูดเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าเขากำลังพูดในความหมายว่าอะไร
สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนี่ในขณะที่พี่ปิง ของเราว่าอะไรอ่ะ มะเมี่ยง เฮ้ยเรื่องมะเมี่ยงตัวเนี้ย ตอนแรกนึกว่าแบบ member วาดหน้าตัวเองอ๋อ นี่นะคะ กำลังล่างมะเมี่ยง คอนบังว่า ซี อี โอ ลงมือเองตอนแรกจ้างลูกน้องแบบ ไม่คิดอัตรา โอ ที ให้เลยค่ะอะไรอ่ะ อะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ
มายงชิด ได้ยินว่าเมลอนเพชรของใครอ่ะ
เจ๊เจ
เจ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 กลับมา มือป้อนหน่อยดีมือเราเปื้อน
มือเราก็เปื้อนอ่ะแล้วเพิ่งไปขี้มา
เฮ้ย ไลฟ์อยู่นะ
ปิ๊งเราล้อเล่นกินหน่อย
ไลฟ์จริงด้วยเฮ้ยทำไมกล้องสวยจังเลยอ่ะ มิว เราเชื่อใจมิว ขี้มาเออลืมเลย
เราไม่พี่ไม่ได้
เออชาติของห้องน้ำ
เพื่อนที่พูดเล่นไป
ไปโผล่หน่อยไปโผล่หน่อย
อร่อย
ใช่ใช่ใช่ no ติง no no ติง no
เสียงมิวเล่นอะไร TikTok เหรอ
คนนี้สนใจไหม
แต่ไม่เป็น <laughs> ต้องเปิดดิต้องเปิดดิ
ปิงเต้นด้วยกันไหม
เนี่ยถ้ามันถ้ามันแบบเท่ากันแบบ ดูมันดูมันดูมัน เราต้องมาอยู่หอคนแบบนี้จริง <laughs> อยู่มาตั้งนานแล้ว
Nope. A few moments later.
ดูนะคะทุกคน
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
พี่ปิ๊งเหมือนคนกระตุกอะพี่ปิ๊งเหมือนคนกระตุกอะเราต้องมาอยู่หอคนแบบนี้จริง
Hey baby, can you come over here?
Oh my god, did you call me baby?
Uh, yeah?
Up.
What? Say, is that okay? Is that okay?
Yeah, it's cool. I like to.
Say cool, cool.
Cool.
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายนั้นมันเคยตื่นน้ำตายจงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บและโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
มันคือความอ่อนไหว กลายเป็นคำว่ารักเข้ามาทับใจในจิตใจ